สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนุกจะมาสอนดาวน์โหลดฟอนต์ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็คือฟอนต์จุฬาภรณ์ลิขิตนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้กดเข้าไปใน Google พิมพ์คำว่าฟอนต์จุฬาภรณ์ลิขิต แล้วกดค้นหาได้เลยนะคะ เมื่อกดค้นหาเสร็จแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะคะ ให้กดไปที่ตัวเลือกที่หนึ่งเลยที่เขียนว่าจุฬาภรณ์ลิขิต ซี อาร์ เอ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะ เมื่อกดเข้าไปแล้วจะขึ้นในหน้าต่างดาวน์โหลดชุดแบบอักษรพระราชทานจุฬาภรณ์ลิขิตนะคะ แล้วให้เราเลื่อนลงไปด้านล่าง จะมีบอกว่าเราจะโหลดและร่วมบริจาค หรือดาวน์โหลดโดยไม่ร่วมบริจาค เราสามารถเลือกกดอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะเลือกกดตรงคำว่าดาวน์โหลดโดยไม่ร่วมบริจาคนะคะ หลังจากที่เรากดดาวน์โหลดโดยไม่ร่วมบริจาคก็จะขึ้นหน้าต่างใหม่ขึ้นมา ให้เรากดคำว่าดาวน์โหลดทันทีนะคะ เมื่อเรากดคำว่าดาวน์โหลดทันทีแล้ว จะมีเป็นไฟล์ซิปนะคะที่ขึ้นคำว่าจุฬาภรณ์ลิขิตด้านล่างซ้ายนะคะ ให้เรากดเข้าไปในไฟล์ตัวนั้นได้เลยนะคะ กดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรากดตรงโฟลเดอร์จุฬาภรณ์ลิขิตนะคะ หลังจากนั้นกดคำว่า Desktop นะคะ แล้วจะมีฟอนต์ให้เราทั้งหมด ห้า แบบเลยนะคะ ให้เราครอบทั้ง ห้า แบบเลยนะคะ ตัวด้านบนสุดไม่ต้องครอบนะคะ ที่เขียนว่า ดี เอส Store นะคะ เมื่อครอบเสร็จแล้วให้กดคำว่า Extract to นะคะ หลังจากที่เรากดคำว่า Extract to แล้วเขาก็จะให้เลือกว่าเราจะแตกไฟล์ไว้ในโฟลเดอร์ใดนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกไว้ที่ไดรฟ์ D นะคะ หลังจากที่เราแตกไฟล์ไว้ในไดรฟ์ D แล้วก็จะมีฟอนต์มาอยู่ในไดรฟ์ D ที่เราเลือกไว้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ หลังจากที่มีฟอนต์แล้วเราก็จะคลิกขวาครอบทั้งหมดแล้วคลิกขวานะคะ แล้วกดคำว่า install นะคะ แล้วเขาก็จะนำฟอนต์ทั้งหมดเข้าไปอยู่ใน Windows ของเราแล้วนะคะ สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ เมื่อกดเรียบร้อยแล้ว หรือถ้าใครคลิกขวาแล้วไม่มีคำว่า install ให้กดคำว่า copy นะคะ เมื่อกดคำว่า copy แล้วเราก็จะไปกดที่ Drive C นะคะ กดไป Drive C แล้วกดคำว่า Windows เมื่อกด Windows เสร็จแล้วไปกดคำว่าฟอนต์นะคะ กดเข้าไปในคำว่าฟอนต์ แล้วหลังจากนั้นก็จะขึ้นฟอนต์มาให้เรามากมายใช่ไหมคะ ให้เราคลิกขวา ตรงพื้นที่ตรงใดตรงหนึ่งนะคะ แล้วกดคำว่า Paste ก็คือวาง วางฟอนต์ที่เรา Copy มาเมื่อกี้ก็จะได้ฟอนต์จุฬาภรณ์ลิขิตเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราลงฟอนต์ไว้ในคอมของเราได้เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถทดลองพิมพ์ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะทดลองใน Word นะคะ ทดลองพิมพ์ใน Word รูปแบบที่หนึ่งจะเป็นรูปแบบจุฬาภรณ์ลิขิต Display Medium นะคะ อันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะคะ ต่อไปแบบที่สองจะเป็นแบบจุฬาภรณ์ลิขิต Text นะคะ ต่อไปแบบที่สามจะเป็นแบบจุฬาภรณ์ลิขิต Text Right นะคะ ต่อไปแบบที่สี่จะเป็นแบบจุฬาภรณ์ Text Medium นะคะ จะมีตัวอย่างให้ดูทั้งหมดสี่แบบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันทั้งสี่แบบว่าตัวหนังสือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อันนี้เป็นฟอนต์ทั้งสี่แบบของฟอนต์จุฬาภรณ์ลิขิตนะคะ แบบหนึ่ง แบบสอง แบบสาม แบบสี่ ชอบแบบไหนสามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ